สวัสดีค่ะเด็กๆ อยู่ใน unit ที่ สาม นะคะ วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อใหม่กันนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักเกี่ยวกับระบบร่างกายนะคะ ที่เป็นโครงสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อไปแล้วนะคะ ยังมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งสำคัญมากเลย ก็คือส่วนที่ทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้นะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่ให้พลังงานด้วยนั่นเองอ่าเขาเรียกว่าระบบ cardiorespiratory system นั่นเองนะคะ อยู่ในหน้านี้เนาะ cardiorespiratory system นะคะคำว่า cardio นะคะ หมายถึงหัวใจเนาะ โอเค หัวใจ ส่วนคำว่า respiratory นะคะ respiratory นะคะเวลาครูฝรั่งออกเสียงเขาอาจจะออกเสียงเป็น respiratory หรือว่า respiratory ก็ได้นะคะ แล้วแต่สำเนียงของแต่ละคนเนาะ respiratory เนี่ยหมายถึงการหายใจนะคะ ซึ่งจริงๆ อวัยวะที่ใช้หายใจเนี่ยมันก็คือปอดนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำงานของหัวใจและปอดกันนะคะ อันดับแรกเลยเราไปดูโครงสร้างของหัวใจกันก่อนนะคะ โครงสร้างภาษาอังกฤษเรียกว่า structure นะคะ structure แปลว่าโครงสร้างเนาะ โอเค structure of the heart ก็คือโครงสร้างของหัวใจนั่นเองนะคะ ดูจากรูปนี้แล้วนะคะ นี่ก็คือหัวใจของมนุษย์นั่นเองนะ มันจะมีลักษณะเป็นก้อนๆอย่างนี้ใช่ไหมก้อนเนื้อนะ แล้วก็จะมีสายระยงระยาง อันนี้ก็คือเส้นเลือดนั่นแหละนะคะ ทีนี้เนี่ยในหัวใจเรามีอะไรบ้างนะ เรามาดูส่วนประกอบ สอง อันแรกเลยนะคะ อันแรกเขาอธิบายว่า surface covered by coronary artery to supply blood นะคะโอเค เราเคยเจอคำว่า surface แล้ว surface แปลว่าพื้นผิวใช่ไหมคะ พื้นผิวก็คือภายนอกนะ สิ่งที่ห่อหุ้มหัวใจไว้เนี่ยนะคะ มัน covered by cover แปลว่าปกคลุมไปด้วย หรือว่าครอบคลุมด้วยนะคะ สิ่งที่เรียกว่า coronary artery นั่นเอง คำว่า artery เนี่ยหมายถึงหลอดเลือดหัวใจนะคะหลอดเลือดไม่ใช่หลอดเลือดแดงพูดผิดอ่ะเดี๋ยวนะ artery นะ เขียนให้ดูก่อนนะ ก็คือหลอดเลือดแดงหรือเส้นเลือดแดงก็ได้นะคะหลอดเลือดหรือเส้นเลือดก็ได้เนาะโอเค ทีนี้ coronary มันก็มาจากคำว่าหัวใจนั่นแหละนะ มันฟังเหมือนโคโรนาไวรัสเนาะ เอาเป็นว่า coronary artery นะคะ coronary artery คือหลอดเลือดแดงหัวใจนั่นเองนะคะ คือหลอดเลือดที่อยู่บริเวณหัวใจทำหน้าที่หล่อเลี้ยงหัวใจนั่นเองนะคะ ก็คือตรงที่มันเป็นถุงที่ครอบเอ่อที่อุ้มหัวใจเอาไว้เนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นหลอดเลือดบางๆนะคะ ซึ่งห่อหุ้มหัวใจไว้นะคะ หน้าที่ของ coronary artery ก็คือ supply blood นะคะ supply ก็คือส่งให้นะคะ ส่งเลือดไปให้หัวใจนั่นเอง อ้าว ใครบอกว่าใครบอกว่า เอ๊ะ หัวใจมันผลิตเลือดไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมหัวใจยังต้องใช้เลือดในการเ, เลี้ยงด้วย อ้าว ก็แน่นอนก็ผลิตอะไรออกมา อันนั้นก็เอามาเลี้ยงเราด้วยเหมือนกัน <laughs> ประมาณนี้นะ อ่ะ ให้เข้าใจประมาณนี้เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ถุงหัวใจนะคะ ไม่ใช่ถุงสิ พื้นผิวของหัวใจนะ เป็นหลอดเลือดแดงที่เรียกว่า coronary artery นั่นเองนะคะ ให้จำชื่อของมันไว้ด้วยนะ อ่ะ อันต่อไป locate in the cavity between the sternum and the lungs นะคะคำว่า locate แปลว่าตั้งอยู่นะคะ ที่ของหัวใจเนี่ยมันตั้งอยู่ใน cavity นะคะ cavity แปลว่าโพรงนะคะ โพรงหรือช่องว่างก็ได้นะคะ มันอยู่ในโพรงหรือช่องว่าง between ระหว่าง sternum sternum คือกระดูกสันอกจำได้ไหมคะ กระดูกที่อยู่ตรงหน้าอกของเรานั่นเองนะ กระดูกอยู่ข้างหน้า หัวใจอยู่ตรงกลาง และที่อยู่ข้างๆคือ lungs ก็คือปอดนั่นเองนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าในร่างกายมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วหัวใจมันไม่ได้อยู่ทางซ้ายนะ หัวใจเราอยู่ตรงกลางหน้าอก แต่ว่าทำไมเราถึงรู้สึกหัวใจเต้นไปทางซ้าย เพราะว่าเมื่อดูในรูปนี้แล้ว สมมุติว่าเนี่ยคือคนนี้นะ คนนี้ เห็นหน้าใช่ไหมนี่คือคนนี้นะ แล้วเขาก็นี่คือร่างกายของเขาถูกไหมคะ ถ้าคนนี้เขาหันหน้ามาหาเราเนี่ย แสดงว่าอ่าฝั่งฝั่งนี้ของเขา ถ้าสมมุติเราดูเนี่ยนี่คือซ้ายของเราใช่ไหม แต่นี่คือขวาของเขานะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางซ้ายของเขาตรงกันข้ามกับเราถูกไหมคะ เพราะเขาหันหน้าเข้าหาเรานะ หัวใจของเขาเนี่ยนะ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ก็คือว่าหัวใจเขาอยู่ตรงกลาง แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าหัวใจอยู่ทางซ้าย เพราะว่าหัวใจห้องนี้ค่ะ เห็นไหมปุ๊บปุ๊บใหญ่เลยเนี่ยนะ หัวใจห้องเนี้ยมันอยู่ทางซ้ายแล้วมันเต้นหนักมากเลยก็คือห้องนี้นะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เออ หัวใจมนุษย์อยู่ทางซ้าย แต่จริงๆแล้วหัวใจอยู่ตรงกลางนะคะ แต่ว่าส่วนที่ใหญ่ที่สุดของหัวใจเนี่ยมันค่อนมาทางซ้าย ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนหัวใจเต้นอยู่ทางซ้ายนั่นเองนะ โอเค อันนี้คือ structure of the heart คลิปแรกนะคะ เดี๋ยวเรารอดูคลิปต่อไปนะว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ อย่าพลาดเลยทีเดียวค่ะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ